หมดขึ้นโอ้ยพ่อเลยนางปั๊บผมมีผู้ไม่หายพ่อยืนบอกว่าถวายปัจจัยมันก็ดีเธอสนอกว่ายืนเว่านี่วะ อืมเอานี่เกี้ยวเกี้ยวเพชรเพิ่นนี่เด้อ เอาไปกันเนี่ยเสียงไว้นอ ที่ว่าหลวงพ่อรักอีกว่าแก้วเพิ่น เกี้ยวแก้ว แก้วมาซะเนี่ยอาจารย์คิดว่า ให้คนผิดให้คนถูกเนาะอาจารย์วิบัติเนี่ย ของเก่ากับพ่อแห้งกันของใหม่หรือว่าขาของเก่าไว้เนาะ เออว่า เอา ประเดี๋ยวบางคนเอาฝากพี่ไม่เสียว่านะเป็นตาฝากมันเอาหักไปซะตอนแล้วเอาปลายมันไป เอาค่อยๆเก็บเด้อพอออกไม่ออกได้สามแก้วแล้ววันนี้ เอา อันโอ้ยพวกขาวยกฝาขึ้น ยกแน่ พวกขาวคนติดยกมาพอดีไปเลยคนเอาเลยไม่ต้องเอามา เอาฝาใหญ่มา เอาฝาใหญ่มา เออแน่หน่อยฉลาดว่าพระนี่โอ้ยมันพระฉลาด เอาฝาใหญ่แล้วก็ยืนตัวฝาหน่อยว่ามาของหน่อยจะได้บวช
อันว่าว่า
ท่านมาของใหญ่ไม่ได้บวช
ว่ากันเว้าเล่าอันเน้นน้อยแล้วหูนะ
เอาให้เธอ
เน้นเล่าสันแล้วก่อน
บ่ให้พระถือเห็นบ่เน้นไว้ก็พายเด้อเจ้าผู้นี้ เดี๋ยวค่อยๆเด้อค่อยๆ ใส่เงินหายแล้วโอ้พอนะแต่หลวงพ่อจะรับมาบอกสิใส่คกก็ได้ลงปีกันนะ โมเมนนี่คืออันเขียวหมาพอ เขียวอะไรอันเขียวข้างๆนี่ไหม ภาษาไทยก็เรียกว่าเขี้ยว เขี้ยวไม่ยี่สีดีใจพอเขียวแม่เจ้าของห้องขึ้นมาแต่ว่ายิ้มว่าว้าวสัน เก็บกระดูกไว้ให้แท้จะได้เขียวมา โอ้ยตนายเนี่ยเราสนุกว่า ย่ายสีดีใจ ห้องขึ้นมาดีใจแล้วเก็บคอเขียวอันเขียวแล้วยังไม่มีเขียวอยู่อันหนึ่งนี่ อันเขียวมหาเสน่ห์ยายบุญมีนี่มีอยู่ข้างหนึ่งไม่ใช่สีมันไปพอเก็บไหลยกขึ้นห้องบางแห้งโอ้ยกูพอแล้ววะนะพอยังได้พอเขียวหมา เอาเก็บกระดูกคนขึ้นสิได้เขียวหมา มันก็เลยจับไว้เบิ่งโอ้แขวมันงามงาม งั้นเรียกว่าเขี้ยวนะเขี้ยวเพชรเขี้ยวพาเสน่ห์คืออาจารย์สมิทวานนั่นแหละ เออบ้านเฮาเอิ้นแขวหมาเนาะหมามันจะมีเขี้ยวข้างๆเอิ้นแขวหมา ยายสีดีใจบอกไงอาตมาหัวควรเก็บกระดูกแม่เจ้าของได้แขวหมา เออบอกตอนนายนะพอจะเจริญ เดี๋ยวบอกไอ้หัวก้อนนี้น้อยบอกไอ้ไห่จะก้อยเนี่ย ขาดเนี่ยหาเงินสังวัดมาเลยที่บอกให้ แม่นว่าเราไปออกข้างนอกอ่ะฮะ หลอกให้ว่าหอดตีซี่พนนั้นมาขึ้นนี่ไหม บัดง่วงแล้วให้จังไหนอันอันคู่ไก่ ว่าเรื่องอันนั้นให้ฟังมาขึ้นย่าน ย่านเราคนมาเขามาหลวงพ่อหลวงพ่อกันนะไปส่งแน่ผมบ้าสนอกลูกเมียผู้ใดมาส่วนพระไปส่งกัน <laughs> คือมันดื้อจะไม่ออกบ้านนี่วะเออพอออกหลายๆมาส่วนมาส่วนพาไปส่งได้มัน <laughs> ไปยังว่าย่านมันนะห้วยสนอกว่าโอ้ตานายแต่ ผัวมันจะใส่พวกมาขึ้นนอนหลับกลับไปบ้านก่อนบ่เออ มันได้ย่ำเพิ่นนะมันสิเลยเวลา <laughs> แต่เราผู้ไก่มาว่าเฮ้ยว่าท่านตื่นดิ เออ ปวดอยู่ทางหลังมาเตะไปฮอดบ้านเมื่อเรามาขึ้นเนี่ยเออ นมงัวแล้วมันยังสื่นง่าย <laughs> แต่แล้วนมพัชไลมันบ่ตื่นง่ายเนี่ยนมสด
แล้วงวดนี้สามร้อย
เออ
ไล่ออกเลยพิเศษ
ขึ้นกับว่าเรื่องลูกโป่งเนาะ เรื่องลูกโป่งใส่สาวเดียวมาหาโอ้ยโยนตุบขึ้น เอาหน้ามาใส่ยางมาสิคอยคอยฉีดเดี๋ยวลองมาก่อน เปิดเปิดเปิดอ้าวเปิดสิลองฉีดบนเทเลมองไปก่อนเก็บไป เดี๋ยวค่อยๆยุเขตตรงกลางนี่เขตนี่อันตรายเนาะ บ่เคยเห็นหน้ากับขาดเป็นอยู่ดิเอาถือไหม
ไว้ไปใส่ของบ้านให้เจ้า
บักขามเสร็จแล้วว่ามาให้บ้านจมที่ได้สั่งว่าอาจารย์เพิ่นว่า เพิ่นขึ้นบ่ออกโทรศัพท์ไปหาอาจารย์สิได้มาว่าเราว่าเห็นหยังให้บ้านจมมาเหือต้นจันทร์ต้นขามมาแล้วคือบ่เห็นมาสั่งเอาใจเย็นๆซะดอกแต่มีหยังขึ้นผมสิย้อนให้อาจารย์ก่อนเด้อเพิ่นน่ะเพิ่นว่า <laughs> โอ้คือคิดดีขึ้นบ่ได้บ่คุณว่าหั่นเด้อ คือมันอยู่ไกลกันเนาะ โอ้ยแม่ยายสีเนาะแม่เจ้าของเลยเหรอว่าแม่คนตายพูดอยู่ให้ทั้งเทิงผลเนาะ เพิ่งยังมาเศร้าเพิ่งกันเตรียมดอกไม้ของไปพอแขวแม่เจ้าของ ไปพอแขวไม่ใช่จับปุ๊บแม่สูกูได้แล้วนะได้ยังยายสี แม่ได้แขวหมา โอ้ยยายเลยยายมาเก็บแขวก็ได้แขวหมา เมียไอ้ว่าแม่นบอกเลยไม่แขวหมา ก็ยังว่าอยู่เนี่ยพนักแขวเนี่ยพนักแอนไอ้ป้าเนี่ยว่าอะไรแขวเนี่ยมันมีเขาเรียกว่าเขี้ยวเพชรบ่เขี้ยวมหาเสน่ห์
แล้ว เพิ่นแม่นเพิ่นสิหมุนเอาที่ มันสิโถ มันจะเข้าไปบ่ได้
เสียง เรียงบ่อยข้าทางจันผู้ก้าวก่อนออกมา ว่าคอยอยู่ เจ้าเจ้า ฟังเอาเด้อคนเหตุฟังพระนักเทศเด้อพอสน ฟังพระนักเทศเด้อแม่โส กันฟังแล้วให้เชื่อเอานะดอกนา สา อยู่ นี่มันนี่นะ อวสานสุดเสียงเสียงพระธรรมศิลาเลิกเถิกศิลาออกเขาผีเป่าสิสั่งผู้ ได้เวลาสิไว้โกงหันไว้ไปคนทางพระก็คืนเมียวัดส่วนวายงกะตามบ้าน ได้เวลาลงคอยยามกายดอกเยี่ยมบาย เทศกะเทศมาหลายทางผู้ฟังเมื่อลาพอแล้วนอแก่กาย ผู้ที่มีหลานน้อยมานำซ้ำควรแนวบางพวกห้องแซวแซวทางผู้เป็นยายเท่าทางเจ้าพันแห่งอ้อย ผู้ลังคนจะไปหลงแสงปล่อยพระพี่ปอบบ่เคยเห็น มีบ่โยมคือสิบ่มีหรอกเนาะอันนี้มันอยู่น้ำตามก่อนเออคือสิบ่มีคนปล่อยคนแสงหรอกเนาะ โอ้ยผู้ลังคนจนได้หลงแสงปล่ พระพี่ปอบบ่เคยเห็นสร้างบ่ดูตาเวนเทจนน้อหายผู้ที่คิดเสียดายอยากสิฟังน้องเบิดมือเบิดเว้นเบิ่นบ่จอง บัดทางบ่เพิ่มบ่เพิ่มบ่เพิ่มจะเป็นแท้หน่อยยังอีหยังละบ่เพิ่มบ่เพิ่มมันอยู่ตามก่อน บ่ได้ตัดออกแต่ว่าว่าไปกับเป็นการเว้าหยอกโยมเลี้ยงหลายใจเย็นๆจากเท้า สิสั่งบ่เพียงหน่อยอย่าสิถือว่าตัวคอยขอลา ซ้ำกำตา นะละเมียงานหลังละคอยมาส่งข่าวละจันสิมาเทไหนยังเห็นหน้าอีกเพียหลัง ให้คอยอยู่ดีเด้อ ฝูงผู้กล้วยตีนตาหนอตีนเต้าชะนีนี้ฝูงชะนีนวลในกล้วยไข่ชะนีอ่อย ขอธรรมะน้อยน้อยบอนจะนั่งแสดงธรรมยามเมื่อฉันไก่นี้ยาเสมีมองเศร้า ละลาไปเบิดสู้เต็นเท้า ทางอาจารย์เอ้ ทุกเจ้าทาน เออทั้งผู้นั่งในงานกับผู้นั่งอยู่บ้านวังลาลาเทศนา ให้คอยเตือนอย่ายันเยย ละแนวว่าการเลี้ยงลูกในตำราโพดหลายทา แม่ตั้งแต่หลวงตา นอนเฝ้าตู้อยู่แท้แท้เปิดเผยซ้ำกะยอมมีกะยอมมี หลวงตาเพิ่นนอนเฝ้าตู้บริจาคนอนเฝ้าอยู่แท้แท้เพิ่นเผลอแป๊บเดียวเขาอุ้มตู้บริจาคหนีซ้ำเนาะคุณญาติคุณโยมภาษาอย่างมนุษย์ปุถุชนธรรมดาเออสี่เท้ายังรู้พลาดนักปราชญ์ ก็ต้องมีวันพังเล็กๆน้อยๆเขาก็ให้อภัยซึ่งกันและกันเนาะ ปุถุชนธรรมดาสองเท้าเดินดินแต่ว่ารถมีสี่ล้อสี่อันก็ยังหูขวงหูหงายได้เนาะโยมแม่คุยสี่ขาก็ยังลง เป็นก็ยังว่าเนาะ ก็ยังหูลงเป็นว่าภาษาคนเฮาปุถุชนธรรมดาผิดเล็กผิดน้อยก็อภัยให้กันเขาว่าการให้
เกิดแก่เจ็บตาย วุ่นวายทั้งปี บายหรือผู้ดี โลกนี้ล้วนอนิจจัง โล กนี้มีใคร ที่เกิดมาแล้วไม่ตายใครบ้างก็ยังไม่มี เกิดแก่เจ็บตาย วุ่นวายทั้งปี ไม่หรือผู้ดี โลกนี้ล้วนอนิจจัง แต่ ความชั่ว และความดี ของสองสิ่งนี้สิ จะบ่งชี้ชื่อหรือกระชอน ไม่บุบสลาย ไม่ตายแน่นอน ตายเข้ากองปอ ชั่วดีละก็ไม่ตายตาม พระอาจารย์หลวงพ่อ ถึงแม้หลวงพ่อจะสละสังขาร คุณงามความดีของหลวงพ่อ ที่สร้างเอาไว้กับวัดบ้านโคกกลาง ลูกคนนี้ ไม่เคยลืมชาวบ้านพี่น้องโคกกลางหรือครูบาอาจารย์ ไม่เคยลืมความดีของหลวงพ่อ ที่ได้สร้าง ศาลาได้ทำบุญคุณงามความดีตั้งแต่ย่างก้าวเข้ามา เป็นเจ้าอาวาสวัดโคกกลาง ครับ ครับก็ ผมก็วางหลักการไว้อย่างนี้นะครับพระอาจารย์ให้เลิกวันที่เท่าไหร่นะครับ
พี่เป็นน้องกัน
อืม
พอดี
ได้ไปหาเงินมาช่วยทำ
ให้เป็นลูกหลานบ้านโคกกลาง เป็นตัวแทนของ
เท่าไหร่แล้ว
อันไพฑูรย์เท่าไหร่คะ
แล้วยังหนุ่มอยู่
ภาษา
ไพไพฑูรย์อายุเท่าไหร่
คุณสามเก้า
อาจารย์สุริยันเด
อาจารย์เธอกันสีเท่าไหร่
กูอย่าเรื่องวันนี้จับไอ้ไปเนี่ย
อาจารย์สุริยันห้าสิบพอดีวันนี้ไง
เลอโอวันนี้วัน
วันนี้ครบห้าสิบ
พี่จับพี่ไอ้ครบวันเกิดวันนี้เอาเงินให้ไอ้เด้อ
เกิด
แม่แม่เอาเงินมา
ส่งเงินให้ไอ้แล้ววันนี้วันเกิดไอ้
ว่าพระอาจารย์พูด พูดทีไรเป็นเงินทุกคำ
แต่ยังว่าเอาให้กันจนตายเด้อน้องแห้งซอยเหลือกันตลอด
ไปเจอกันที่ไหน
ให้ผมได้ บารมีหลวงพ่อพูดแค่เอาเงินออกจากกระเป๋าเขาได้นี่ก็ถือสุดยอดแล้ว
มาสิเจอใหม่ไหม
เจิมนั่งนั่งอ่ะนั่งคู่กันนั่งคู่
เจอสาริกาดินห้อง
อาจารย์สุริยันเจิมให้ได้รับตำแหน่งสูงสูง
กันค่ะ จะเป็นอะไร
เอาหาเงินไงฝาก
เขาเป็นนักร้อง
อืม
ทั้งคู่เป็นนักร้องทั้งคู่เลย
อาจารย์สุริยันก็เป็นนักร้องนะ
อาจารย์ทุริยันกับนักร้องนะ
นักดนตรี
อันนี้ก็ต้องร้องเก่านะเนี่ยนะ
ดนตรีทั้งครอบครัว
คุยกันไปมา
พระเอกนะ
อาจารย์ชื่ออะไรสุริยันเอ้าอาจารย์สุริยา
อาจารย์ครูครูที่แบ่งเพลงครับผมชื่อสุริยา
เหรอ
นี่ชื่อสุริยัน
เอาเอากินแล้วเนี่ย
ไม่ไม่ห่างกันเลย
อันนี้ก็นักร้องเก่าว่าแคนดี้ร้องสตริงมาก่อนเนี่ย หัวหน้าวงเลยนะเล่นตลกก็ได้ถ้วยทอง
พระอาจารย์อาถาพระอาจารย์อาขานิมนต์มาผูกแขนให้หน่อยค่ะ
พระอาจารย์นัท
เดี๋ยว
นิมนต์ค่ะนิมนต์มาผูกแขนให้หน่อย
นิมนต์ยาว ยางไปไกลเราจะพาไปอาจารย์สุริยัน
พระอาจารย์
อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
ย่างปะละอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ขอบารมีจากจากพระอาจารย์อาร์ตด้วย
ไหนล่ะเดินมายัง
นั่นนั่นนั่นนะ
ไหนล่ะ
นั่นไหมอาจารย์สุริยันนั่นพระอาจารย์ขาจะ
หลวงตาไปไหนล่ะ นิมนต์ค่ะนิมนต์มาผูกแขนให้น้องหน่อยค่ะ
ให้ผูกผูกผูก ผูกแขนให้น้องหน่อย ผูกแขนให้น้องหน่อยค่ะ
ไหนอะน้อง
นี่น้องค่ะน้องคนสุดท้อง
เนี่ยน้องน้อง น้องน้องชาย
น้องตายแล้ว
น้องชายค่ะน้องชาย
น้องชายพวกผู้น้อย
เอาเอาให้ครูบาจับ
ไม่ใช่น้องชายพระอาจารย์
คุยกันแล้วก็ไม่รู้จักกันเลยคุยกัน
คนนำพา
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่รู้จักกันเลยไงรถเล่นรถเมล์มาจอดว่าเขากลางให้ใช้บริการแกด้วยนะ
เอามือฝาก เดี๋ยวมาดิเอาทีละคนทีละคนเออเอา
<laughs>
เป็นไหนน้องโพสิกลับขึ้นไปไหน
โอ้มือดีด้วย
เอาเอาโมทนา
เอ่อ สอนสอนอยู่ที่บัวขาวค่ะ
ก็ว่าสิเมื่อไปอยู่ผู้หน่อยบ้านอาจารย์
ฝากกับพ่อมีเราวันนั้นหมดใช่ไหม มีแต่ลูกไปในลูกไปละตัว
เขาก็ ไปเล่นดนตรีทุกคืน
ผู้ขา
งานอดิเรก
ตลอดเลยงานมีแต่ยกเว้น ทั้งกลางวันกลางคืน เนี่ยร้องครอบครัวมีลูกสาวคนหนึ่งมี
เลยอายุเท่าไหร่สามสิบ
แฟนก็เขาก็คือร้องเปิดงานแล้วก็ต่อไปนั่นก็มีแต่คนไปร่วมงานร้องเลย
อะ เอาหน้ายังสามสิบอยู่เลยเนี่ย เออ
กดแต่อันนั้นไว้ให้
เลอโอ้ อนุโมทนาด้วย
ไม่มีวันที่ ขึ้นบ้านวันเกิด
พญานาคนี่ เรา
สุรพัฒน์
เราไม่เราไม่ได้แต่งเติม
อายุห้าสิบเลยเนี่ย
อำเภอบัวขาวปี
นะถ่ายจริง
แหม
ธุรกิจ
เขาเป็นน้องค่ะเพราะ
ๆแล้วนะ
ให้ท่านไปคนเดียวไม่เป็นไรเราอยู่เรา
พระอาจารย์
อันนี้เราเข้าเข้าประเทศมาแล้วถวายไปแล้วนะ
อยู่ ใช้กรรมก่อน <laughs> ท่านไปแบบพระนิพพานแล้วไม่ต้องห่วงแล้ว
มันว่าวัน
เป็นเพื่อนกันกับพระอาจารย์บุญเลิศ
วันเกิด วันเกิดผมแต่วันนั้นของพระอาจารย์มาค่ะว่า
เอ๊ะทำไมลายมือคล้ายๆกันสองคน
เอานี่เอารูปอาจารย์ติดตัวเยอะ
คล้ายๆกัน
อนุญาตให้ไปอัด
ค่ะเนาะถ้าไม่ที่สุดที่สุด
อัดได้นะ
เอาหมาน้อยไปตัวหนึ่งนะ
ก็ก็ไม่ละ
เอาเอาแจ้งแจ้งแจ้ง
มือตัวเล็ก
ก็ไม่ละสังขารนะ
โยมแล้วนะ
แจ้งหมดแล้วคือว่าอาจารย์บุญเลิศ
คะก็ท่าน
ท่านสั่งไว้ท่านสั่งไว้ให้ให้ให้
เอาไว้ถ่ายหลวงพ่อ
เนี่ยลายมือ
ท่านได้ไหมเอานิมนต์
ครับผม
เหมือนกันไม่ใช่หาง่ายนะเนี่ย
พิจารณาอะไร
หมาน้อยละที่ว่าเอาไว้ถ่ายหลวงพ่อเจริญเด้อ
ลายมือแปลก
ใช่เพิ่นว่าลายมือเหมือนกันว่าซั่น
นะ เรียกไว้ถ่าย เอาหมาน้อยไปมันไม่
ลายมือเหมือนกัน
ๆคล้ายกันเลย
ออกไอ้บาป
แต่หน้าตาก็เหมือนกันนะคะพระอาจารย์
เออทำไมทำไมสองคนลายมือเหมือนกันมีสามเหลี่ยมทองสี่เหลี่ยมทองคำเหมือนกันมี เออ
มีแต่นักร้องเสียงดีมาพอกัน
เอาทักเพลงไหม
แต่ว่าเป็นโยมสีเดียวนะมันดอก เดี๋ยวขอขออนุญาต
แต่เป็น
เพราะ
นิดนึงนะ
เพราะว่าสาม
พระอาจารย์ค่ะให้อาจารย์สุริยันร้องเพลงสักเพลงนี่
ร้องสักเพลงไหมพระอาจารย์
เอาเอารอดตาถวายไม่ไม่อยู่เนี่ย
เดี๋ยวพระอาจารย์หลับ
เพลงนั้น
สร้างความพัฒนาดับเครื่องเอารอดเนาะ
เขาเขาว่าไงกลัวพระอาจารย์หลับนะ
เออรายการ
เอา
เขาว่าโอ้ย
ปรากฏหมองเก้านี่แหละอาจารย์พระอาจารย์
ใหญ่
ญาติโยมชาวโคกกลางช่วยกันเก็บของก็ดีเด้อเอาบุญครั้งสุดท้ายใครที่พอว่าง
สิ่ง ขอให้ปกปักรักษาผมด้วยเด้อพระอาจารย์เลิศ ขอให้ปกปักรักษาผมสุริยันอรัญญวาสนะ
ช่วยช่วยกันหน่อย พระเนรที่บวชใหม่ด้วยเอาบุญเยอะๆเลย
คิดถึงพระอาจารย์